สวัสดีครับเจมาตกกันมาแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือการรีวิว Booyah Pass หรือว่าสิทธิ์ขั้นสูง เชื่อว่าสิทธิ์ขั้นสูงหรือเปล่าวะ <laughs> ขั้นแล้วกัน ขั้นซีซั่นใหม่นั่นเองนะก็เป็นขั้นที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ อันนี้ก็มีชื่อว่ารอยยิ้มปีศาจนะครับ ก็เป็นขั้นที่ชุด ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ชุดมาแนวแบบปัจจุบันปัจจุบันหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ของฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ ของฟรีก็จะมีตัว ไนนะครับ ภาพโปรไฟล์ แล้วก็ภาพขึ้นหลัง รอยยิ้มปีศาจ อันนี้ก็เท่อยู่นะ ธีมมันจะเป็นแนวแบบ อารมณ์แบบไงเดียกราฟฟิตี้กราฟฟิตี้อะไรเงี้ยนะครับ เท่ๆเป็นปีศาจแบบเท่ๆ อันนี้ก็คือของฟรีหนึ่งสองนะครับ ของฟรีอันที่สามตัวนี้ เป็นร่มชูชีพ อันนี้ธรรมดาธรรมดานะครับรอยยิ้มปีศาจอารมณ์ประมาณนี้ เฉยๆร่มเฉยๆ นะครับ ของฟรีอันที่สี่เป็นสกายบอร์ดนะสกายบอร์ดเป็นระดับสีทองถ้าจำไม่ผิด นี่ตัวนี้สกายบอร์ดยิ้มปีศาจนะดูอันนี้อาจจะงงๆหน่อยยิ้มยังไงนะครับ ต้องมาดูด้านหน้านี่คือเป็นตานะเหมือนมีตาสองข้างก็มีปากยิ้มอยู่ ก็เอฟเฟกต์จะเป็นแบบ มีเสียงขำห้าห้าห้าแล้วก็เป็นคล้ายๆแบบค้างคาวบินออกไปนะครับ ก็ธีมแนวแบบฮาโลวีนฮาโลวีนนิดนึงนะแต่ไม่ฮาโลวีนแบบว่าดำส้ม ฟักทองอะไรเงี้ยนะก็จะเป็นแบบปีศาจอีกสไตล์หนึ่งนะครับปีศาจอีกสไตล์หนึ่ง แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือตัว แฟชั่น นะก็จะมีแฟชั่นระดับสีฟ้าให้หนึ่งอันทุกรอบนะครับช่วงนี้ ซึ่งแฟชั่นตัวนี้ก็เป็นแว่นนะครับ เลื่อนกัน ฮึบฮึบ ฮึบฮึบไกลเหลือเกินสีฟ้าเนี่ยโอเคเป็นแว่นแบบนี้นะครับ เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ นะของเดือนที่แล้วเป็นแว่นนี้ เดือนนี้เป็นแว่นนี้นะครับ โอเคอันนี้คือของฟรีทั้งหมดนะครับส่วนของจ่ายเงินนะก็เริ่มกันเลยที่อันแรกก็เป็นกระเป๋า นะครับกระเป๋ารอยยิ้มปีศาจนี่เหมือนเป็นปีศาจยิ้มอยู่ครับซึ่งกระเป๋าอันนี้ก็ เวลาใส่จะเป็นประมาณนี้ ไม่ได้ใหญ่มากนะถ้ามองจากข้างหน้าคือปิดหมด ไม่ต้องกลัวใหญ่เกินไป สีสันสดใสดีนะแต่ว่า อ่ามันจะมีเลเวลเดียวนะครับหลังๆกระเป๋าหลายแบบก็จะเริ่มมีเลเวลเดียวแล้วนะเช่นอันนี้นะครับอันนี้ก็คือเมื่อน้องจะใส่กระเป๋าหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นรูปทรงนี้เลยนะครับ เมื่อก่อนกระเป๋าจะแบ่งสามเวลถูกปะอันนี้ก็เป็นเวลเดียวไปเลย นี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นปีศาจออกมาจากกล่องเก็บ นี่นี่คือกล่องเก็บมัน นะ ต่อมา อันที่สองเป็นกล่องสิ้นใจรอยยิ้มปีศาจก็เป็นอันนี้ อืม เป็นรองเท้านะครับ ที่มีเหมือนหน้าปีศาจอยู่ นี่ก็น่ารักดี อันต่อมานะครับ skin รถกันบ้าง เป็นรถกระบะนะครับ รถกระบะ อันนี้รอยยิ้มปีศาจ สีดำ แล้วก็มีลายแบบในตัวหน้าปีศาจแหละนะแต่ปีศาจตัวนี้จะเป็นแบบสีสดใสหน่อย สีเขียวเหลืองขาวช่วงนี้ใช้นี้อยู่ต่อมาไปที่ฝั่งอาวุธกันบ้างนะครับ อาวุธก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่อันนะครับ เริ่มจากอันแรกเป็นกระทะก่อน กระทะรอยยิ้มปีศาจเป็นระดับสีม่วง ใช่ไหม ใช่ สีม่วง อันนี้ นี่ นี่ก็เท่ดีนะครับ มีสองด้านนะครับ หน้ายิ้มทั้งคู่ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ขำ ฮ่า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  อะไรก็ว่าไป ตอนที่ระเบิดรอยยิ้มปีศาจ อันนี้ ปึ้งออกมา อันนี้สวยดีนะครับ ตอนถืออะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตอนถือมันแบบเหมือนเป็นระเบิดปกติทั่วไป มันจะโมเดลประมาณเดียวกัน แต่ว่าตอนปาไปสวยนะครับ ระหว่างปาก็มีแบบเอฟเฟกต์ห้าห้าห้าด้วยนะ ถ้าน้องมองทันเนี่ย เห็นปะแล้วก็พอปาเสร็จก็คือระเบิดมาขำปึ้งตายไปซะห้าห้าห้าอะไรเงี้ย นี่เอฟเฟกต์ระเบิดถือว่าสวย อีกสองอันนะครับอู้ยอันนี้ อันนี้เพิ่งปลดมารอบเที่ยว เดนโช ยังไม่มีละสิ ถ้าน้องเก็บไม่ครบน้องก็ไม่มีหรอกนะครับ คอลเลคชันเดนโช ไอซัวอันนี้จะเป็นระดับสีม่วงนะ ไอซัวรอยยิ้มปีศาจตัวนี้ น่ารักนะ มีเริ่มใส่ฟักทองมาให้นิดหน่อยจะดูฮาโลวีนมากขึ้น ถ้าตัวอื่นน้องจะไม่เห็นเลยว่ามันจะเป็นสีดำนะ ไอวอลนี่เป็นอันที่เป็นเริ่มแบบมามีสีดำแล้ว ให้ดูเป็นธีมฮาโลวีน ไอวอลนี้น่ารักนะ ด้านหลังก็โมเดลสวยเห็นปะเราแบบวางไปเราก็รู้สึกว่าเออน่ารัก ข้างหน้าคนเห็นก็เท่ดี น่ารักดี ถือว่าผ่านไอวอลตัวนี้สวย แล้วก็ระปืนนะครับ ปืน ปืนกล เอ็ม สองสี่เก้า ตัวนี้ บวกแม่นยำสองระยะหนึ่งลดความเร็วในการ reload นะ stat อาจจะไม่ดีมากเท่าตัวเก่าพิง อ่า ชื่อพิงอะไรไม่รู้อะพิงบอลลูนไม่ใช่ สักพิงหนึ่ง พิงพังไม่รู้ แต่ว่าตัวเอฟเฟกต์สวยดีนะครับตัวนี้นะ ต่อมาไปชุดกันบ้างนะครับ ชุดก็มีสองชุดเหมือนเดิม ก็คือชุดผู้ชายและชุดผู้หญิง เริ่มกันที่ชุดผู้หญิงก่อน นี่สวย จะเหมือนแบบแบบคล้ายๆซูเปอร์ฮีโร่ฝั่งตะวันตก ชุดผ่านเลยนะครับ ให้ดูกางเกงก็ <coughs> เป็นกางเกงสายรัดเหมือนกันนะครับ นะคล้ายๆกางเกงปาโต นะที่น้องๆชอบเรียกว่ากางเกงรัด นั่นแหละนะครับ ผ่าเสื้อนะครับ เสื้อจะมีเอฟเฟกต์เหมือนแบบเป็นหน้าปีศาจอยู่ที่ท้อง นี่แล้วก็ด้านหลังก็มีเอฟเฟกต์ขำออกมา เมื่อกำจัดศัตรูได้นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ เนี่ยขำ ว้ายโดนยิงตายฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ย ด้านหลังก็สวยนะครับ ก็เป็นแบบเหมือนเป็นรอยเย็บเป็นปาก เสื้อถือว่าผ่าน กางเกงน้องๆก็น่าจะชอบกันนะครับ รัดขนาดนี้เนอะ โอ้โห ไม่ค่อยอยากจะซูมเข้าไปเลยนะครับ เออซูมไม่ได้ดีแล้วนะ ก็ สมควรซื้ออะกางเกงตัวนี้สี่ร้อยเพชรเอง คุ้มไหมคุ้ม รองเท้านะครับ รองเท้าก็น่ารักดี ไม่มีอะไร แล้วก็ฮูดก็น่ารัก นี่เป็นคล้ายๆฮูดแมวปีศาจ เชิญเอาไปใส่กันได้นะสำหรับกางเกงรัด ไม่อยากจะเน้น แต่ก็เน้น โอเค ของผู้ชายบ้าง ของผู้ชายก็เท่นะครับ ของผู้ชายจะมาแนว street เลยนะ มีเอฟเฟกต์เต็มตัวไปหมด นี่หมุนให้ดูไกลๆ ก็หมุนให้ดูใกล้ๆ อ๋อ นะ นี่คือผาดเสื้อนะครับ ก็เป็นหน้าปีศาจเช่นเดียวกัน แต่เอฟเฟกต์ตัวผู้ชายจะเยอะกว่าหน่อย ตอนกำจัดศัตรูได้ก็จะ มีขำขึ้นมาเหมือนกันเนี่ย ฮ่าสมน้ำหน้ามึงโดนยิงตาย นะครับ กางเกงก็เป็นเกงดำแล้วก็มีเอฟเฟกต์สองข้าง เอฟเฟกต์ถือว่าสวยเลยนะครับตัวนี้ รองเท้าก็คล้ายๆของตัวผู้หญิง น่ารักดี แล้วก็สุดท้ายคือ hood hood ผู้ชายนี่จะปิดหน้าค่อนข้างเยอะหน่อย ใครที่น้องรู้สึกว่าหน้าตัวละครไม่เท่ ก็สามารถเอาอันนี้ไป ใช้ได้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนมาใส่แบบเนี่ย เนี่ยเห็นปะก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไร ดู ลึกลับลึกลับแน่เท่ ถือว่าผ่านนะครับ ชุดโคตรสวยสำหรับซีซั่นนี้นะ แล้วก็ของอื่นๆก็ใช้ได้ด้วย โดยเฉพาะกางเกงผู้หญิงนะครับ ถือว่าถูกมาก สี่ร้อย เพชรซื้อไปเถิดนะครับ เดี๋ยวมันกลาย มันจะไม่กลับมาขายนะ พวกขั้นขั้นอะไรพวกนี้ บี พี นะครับ Booyah Pass ก็ ซื้อไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ตาม Facebook YouTube ไอ จี TikTok ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบายจ้า